เอาอย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยวกดให้อย่าบอกเด้อ ของแท้
มีบ่เห็นบ่
ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้เฮามา ลงไฮลงนานะครับพาน น้องภูมิเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งสมาชิกครับว่ามีผู้ใดเนี่ย มีน้องพอดนะครับน้องพอดทักทายท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับลุงพลครับ
กับน้องเฟิร์สครับ
สวัสดีครับ
กับน้องภูมินะครับน้องภูมิ มือหนังสติกเขา กับเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนพ่อแล้วนะครับ มีอ้วนมึงดูมึงดู โอ้มีแท้ด้วยเนี่ย การดินด้วยการดินด้วย แสดงว่ามีนะครับ อยู่ป่าเขาครับมันมา หนูมันมากินเขาเลยลงมาหา
เพีย วัน
ซองเบิงไฮเบิงนาโอ้หนูควายหนูกวางไอเลยเลย ก็เลยเอา พานพอดแมงกำบี้ มาหา ล่าหนูเมื่อนี้ วันนี้เขาจะไปหาลองกลมึงกันวัดนะวะ จับ วัน
ดูหน้าพานพอดหน่อยครับ โอ้จานแสงมาพัฒนาทางนี้เลย นี่ <laughs> พานเฟิร์สครับ นี่โอ้หน้าตาโคตรเก่าอ่ะ
มาเบิ่งมาถ่ายตอนมันกัดดินด้วย เอาอย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยวกดให้อย่าบอกเด้อ ของแท้
มีบ่เห็นบ่ ไอ้แบบว่ามันสิโตใหญ่บ่
ไอ้โอ้ยไม่ได้เอาเนื้อใส่มา
เฮ้ยภาวานะใส่
รถไฟไปวะ ไก่ชนนะ
มังกร
ในไอ้หูพี่นะ ปาดหนังสติ๊กไป เสียไหม เอาดูบอลูกเอา ไปสองลูกกัน
เพื่อนไปยืนอยู่เนี่ยเทียมมันแล่นออกคือจะบอกงู
มาเอาไอเสียวนั่น
ไอ้ก็ได้อาดเปลว
ไอเสียวเสียมปัด
เอาเราข่อยบ่มีแนวอันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไร
ยืนซื่อก็ดีละ
มีปู่มั้ง
คนรัดมันกลัว
ไม่หัว
เฮ้ยเราแล้วพัด
ว่า
ก็จะ
ต่อมึงด้วยมึงมันเป็นไง ต่อไป
โอ้ยมาแล้วถอยไป ขุดขาดไปเลยเป็นยังไงเอ่ย ดูจะอ้วนกัดดินนะฮะ พัดเอาไปทารัดญี่ปุ่นไปพัด ทารัดอยู่บังเฟิร์สยืมมึง
มันสิเลียนออกมันสิเลียนออกดิอ่านไว้ก่อน
ก็ไปหาคุดนะพัดเอ้ย
อ่านไว้ดีๆ
เขาอัดไว้จะขอไปคุดเว้ย
ไปครับเอาไป
โอเคผ่านพัด
พอแล้วนะครับวันนี้หลังจาก วัน
อยู่ไสวันนี้
โอ้ยหายเด้อ อ้วน
เดี๋ยวนะ นี่ก็นอก
เอ้ย
โอ้ย
เห็นปะ
มันจะกัด
กูไปมันกัดเลย
เห็นทำบ่ มันหำ
พอพี่แม่พอไปเบิ่งน้ำกันนี้ เอาไปอย่าบังอย่าบังเอาไปดึงครับ
นี่เด้เป็นหลังละ
ไปดิ เฮ้ยตัวน้อยมา
หน่อยเด้อ
โอ้
ไอ้ดึงมันออกมา
เจ้าอ้วนจะแย่งกันนะฮะโอ้โห
วันวัน
โอ้ยมาตาย
เรียบร้อย
พี่มาตาย หันนี้ก่อนหันนี้ก่อนหันนี้ก่อน
แม่นะจ้าจ้า
วันมาถ่ายรูปด้วย
วันนั้น
เออขึ้นไปถ่ายรูป
เอามาสามคนเร็วๆ
ตรงมันโมา
เอาขึ้นสูงๆไหม สูงๆเออ เอาขึ้นอีก
ไปจับมา
เออเอาไปขึ้นเทิงคณะพุ่นนะไปยิงเทิงคณะพุ่นนะ เดี๋ยว เออต้องกอดคอเล็กหน่อยไหม เออ
เอา ไปรูปแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เขาขึ้นมาทั้งอูแล้วนะครับเอาหนูมา แช่น้ำแล้วก็จะเอามาจุ่มน้ำร้อนนะครับ เขา ต้มเทียนกับน้ำร้อนใส่กันนะครับ ปิดแก๊สกัน เทียนละลายหมดละ จะเอา ลูกคนแบบไม้นะครับลุงผมว่าต้มเทียนใส่น้ำร้อนมาท่าน จะได้ผลบ่ มือจุ่ม
ทางนี้ทางนี้ไม่ถึง ทางนี้ไม่ถึง ทางนี้
จับหมดหรือยัง
ลง <laughs> เปิด มาแม่มาลงคนหนูน่ะ
แล้วเข้าไปจุ่มน้ำเย็นนะบัด
แม่เปิด เร็วเร็วเร็ว
จุ่มน้ำเย็น ปุ๊บ แล้วมันก็จะแข็งตัว เป็นมาว่า
ให้มันแข็งมัน
เตรียมติดมือแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก่าเพิ่นก็ว่าดีอยู่เลยนะครับเก่า
อ๋อบีออกได้ดีอะ
เขาเป็นกาบอะไรด้วยนะ
สงสัยน้ำบ่ฮ้อนพอ
พอนอยู่นี่
ผมว่ามันต้องต้มน้ำแยกพุ่นนะ เนาะ มันค่อยสิเป็นแผ่น หนูมันเป็นหยังวะ
มากัด <laughs> มากัดรังมันไอ้ดึงออกไปทัน
แต่หล่อนดีนะ
ตอนนี้ขึ้นมาทั้งบ้านแล้วนะครับบ้านย่างหนูละ ก็เริ่มสุกแน่แล้วล่ะครับ อยู่บ้านของภูมินะครับ กับไอ้ปอนทักทายท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับปอนครับ
เราอ่อนเลี้ยงไก่นะครับเราไม่ได้ลงไปขุดดูน้ำ อันนี้มันพายดำนะครับอันนี้น้องภูมิ <laughs> อันนี้น้องภูมิหนาว
สบายใช่ไหม
นี่ น่าจะสุกแล้วครับมันสิมาซิม น้องพอดกับน้องเฟิร์สบอกว่าบ่กินนะครับมื้ออื่นเฝ้าไปโรงเรียน มื้ออื่นสิได้ตื่นเช้าไปโรงเรียนก็เลย บ่ได้มา ถ่ายนำ นี่สิ กินก่อน มันสิแซ่บบ่
ไม่แนมอยู่นี่
ว่าถือถ่ายนะ
อ่ะนอนบอก
ไม่ต้อง เริ่มไหม ร้อนแต่ว่า ควัน กินข้าวมาแล้วเมื่อ ซิมพริกหนูสิ หนังหมักพริกไทยดำนะครับกับเกลือ นิดหน่อย จับพอดีเอาปุ๊บ
มันสิบ่คาวอะ
ชิมเบิ้ง จะกินปะ หันไปทางนอกไหมล่ะ หันไปทางนอก เท้าเนี่ย เอาปอน หนังมัน สำหรับผู้ใดได้เบิ่งแล้วนะครับ ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับมื้อนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ